หนึ่งสองเนี่ยนะ โอ้โห อุ้ย
อันนี้ก่อน
เรามีแล้วอันนี้ของใครอ่ะ อันนี้ของใครอ่ะ
ของเมตตาใช่ไหม
ใช่ไหมอันนี้ดอกที่
ใช่ ที่หนึ่ง
ทำซิทำนิ้วก่อนสิอันนี้ดอกที่
ดอกที่หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งไม่ได้นับอยู่
ไม่ใช่อันนี้ดอกที่สอง
อันนี้ดอกที่สอง
แล้วทำไงยิ้มหวานด้วย
นิ้วนี้ด้วย
นี่นี่ด้วย
ยิ้ม
คิดถึง
เอ้ย
กอดยังกอดยังกอดยังไงกอดนี้
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เอา ผมไม่ได้ขอกอดนะ หอมแก้มมา หอมกัน
คิดมาก
วันนี้เป็นไรอ่ะวันนี้ไม่ล่าเริง
แบตน้อยอ่ะ
ปลุกมาค่ะ
ปลุกมา ทีหลังนอนห้องนี้สิลูก
นิ้ว
ไม่ทำเป็นด้วย